ดวงการงานการเงินความรักและเลขปาฏิหาริย์ของคนเกิด ราศีเมษเดือนมิถุนายนหกเจ็ด อาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์กดเซฟ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้ชาวราศีเมษ รับทรัพย์รับโชคก้อนโตเกิดขึ้นพิมพ์ต่อใต้โพสต์คอมเมนต์อวยพรให้ตัวเอง ได้เลยว่า หนูพร้อมรวย ปู่จ๋า ขอให้ลูกร่ำรวยดั่งแรงอธิษฐานนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว หรือเรียนโหรกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดกับคุณได้จริง ตั้งจิตนิ่งๆอาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีเปิดกรรมฤาษีตาทิพย์มาดูดวงให้ ท่าน ตั้งจิตนิ่งๆราศีเมษ เรื่องงาน ใบแรก โสรถมงคล การได้รับความสำเร็จ การได้ทรัพย์มาโดยง่าย ผมบอกว่าตัวคุณนะครับจะมีความสำเร็จในเรื่องของการทำงานและก็ได้ผลตอบแทนที่ดีมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในอาชีพนะครับ ใบนี้นะครับผมถือว่าเป็นไปได้ที่จะได้รับเงินทองทรัพย์สินโดยไม่ยากลำบากนะครับ แสดงถึงการที่ตัวคุณทำงานอย่างชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพ ใบที่สองนะครับ ความเสื่อมความอาภัพนะครับความอับโชคก็บ่งบอกว่าในขณะเดียวกันนะครับ ตัวคุณจะพบกับความยากลำบากหรือปัญหาที่เกิดขึ้นใน การทำงานนะอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกลดคุณค่าลงนะครับ ใบนี้นะครับเตือนให้คุณระมัดระวังนะครับ และวางแผนในการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของ ตัดสินใจนะครับก็บ่งบอกว่าช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่สำคัญในเรื่องงานนะครับที่เราเองจะต้องกำหนดในเรื่องของ เส้นทางในการทำงานที่ต้องเลือกตัดสินใจให้ถูกต้องจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ แบบนี้เตือนให้ตัวคุณนะครับใช้ความคิดและก็ความละเอียดรอบคอบก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ เรื่องการเงินสำหรับชาวราศีเมษนะครับไพ่ ใบแรกเป็นตัวตนนะครับตนุ สิ่งแวดล้อมใกล้ชิดนะครับบ่งบอกว่าในขณะนี้ขณะนี้นะครับ ตัวคุณเองนะครับและสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวนะครับไม่ว่าเพื่อนไม่ว่าครอบครัวนะครับสถานที่ทำงานนะครับก็เตือนว่านะครับให้พิจารณาสิ่งเหล่านี้ ที่มีผลกระทบต่อตัวคุณเองในด้านการเงินนะครับบางคนอาจจะมาขอนะครับเราก็จ่ายให้ไปเต็มที่เปย์เต็มที่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ช่วยไม่ได้ต่างๆนะครับหรือว่าในทางกลับกันนะครับเขาก็อาจจะมาช่วยเหลือตัวคุณได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นนะครับ การสนับสนุนหรืออุปสรรคนะครับก็เราเองนะครับจะต้องพิจารณาให้รอบคอบนะครับเพื่อส่งเสริมความมั่นคงทางการเงินนะครับ ใบที่สองนะครับเรื่องจริงนะครับก็หมายถึงว่า ต้องทำสิ่งต่างๆเรื่องการเงินนะครับให้ชัดเจนและโปร่งใสมากขึ้นนะครับควรจัดการเรื่องการเงินด้วยตัวคุณเองด้วยความซื่อสัตย์นะครับตรงไปตรงมานะครับเตือนให้รู้ว่าเราต้องสำรวจข้อมูลทางการเงินอย่างละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการหนี้สินการลงทุนการใช้จ่ายนะครับขอให้มั่นใจว่า ตัวคุณกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ต่อมานะครับใบที่สามก็คือศัตรูนะครับบอกว่าในช่วงนี้นะครับเดือนนี้ตัวคุณจะมีอุปสรรคท้าทายนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับอาจจะมีบุคคลหรือสถานการณ์ที่พยายามทำให้ตัวคุณล้มเหลวหรือสูญเสียนะครับเงินทองนะครับ ใบนี้ก็เตือนให้ตัวคุณระมัดระวังและป้องกันนะครับการที่ถูกโกงนะครับหรือว่าถูก ทำอะไรไม่ชอบนะครับทำให้เราเองนะครับเสียเงินเสียทองไปนะครับควรจัดการทางการเงินให้อย่างรอบคอบแล้วก็ ไม่ให้ทำลายความ มั่นคงทางการเงินของเราไปได้นะครับ ความรักสำหรับท่านที่เกิดราศีเมษนะครับ ใบแรกท่านได้นางกวักนะครับนางกวักเป็นไพ่มงคลนะครับก็บ่งบอกว่าในช่วงนี้นะครับตัวท่านนะครับจะดึงดูดสิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาใกล้นะครับแล้วก็มีความโชคดีเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของความรักนะครับอาจจะมีการเปิดรับคนใหม่ๆเข้ามามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำให้ชีวิตรักดีขึ้นนะครับ ตัวคุณนะครับมีการมีการเสริมในเรื่องของเสน่ห์ดึงดูดคนอื่นเข้ามาใกล้มากขึ้นนะครับเป็นเวลาที่จะพบคนใหม่หรือความสัมพันธ์ที่รู้สึกดีๆนะครับ ใบที่สองนะครับได้ไพ่มรณะนะครับการสูญเสียหรือการเริ่มต้นใหม่นะครับอาจจะเป็นช่วงที่ต้องปิดฉากจบบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อเริ่มต้นใหม่นะครับแม้ว่าจะมีความเจ็บปวดจากการสูญเสียนะครับ ใบนี้นะครับปู่บอกว่านะครับตัวคุณนะครับจะเห็นถึงโอกาสใหม่ๆนะครับที่กำลังกำลังเข้ามาถึงนะครับยังสะท้อนนะครับในถึงการปล่อยวางในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในชีวิตรักครับเพื่อมีพื้นที่ใหม่ๆสำหรับสิ่งที่ดีกว่า ใบที่สามนะครับเมื่อตัดจบไปแล้วนะครับเกิดเรื่องสีสิริมงคลนะครับบุญวาสนานะครับอันนี้ก็บุญเปิดวาสนาเปิดเลยนะครับในเรื่องของความรักนะครับท่านจะพบโชคดีนะครับแล้วก็มีความมั่นคงนะครับมั่งคั่งนะครับจากคนรักนะครับช่วงนี้นะครับจะเต็มไปด้วยความสุขนะครับบ่งบอกว่านะครับก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีบุญภาวาสนาส่งนำคนดีๆเข้ามาให้นะครับสิ่งนี้นะครับเป็นคำทำนายของคนที่เกิดราศีเมษนะครับก็อย่าลืมพิมพ์ข้างล่างนะครับว่าฉันพร้อมรวย ใครอยากจะให้อาจารย์ เปิดดวงนะครับว่า ดาวดวงไหนนะครับตกตำแหน่งอรินะครับ ตกตำแหน่งมรณะนะครับหรือตกตำแหน่งหินะนะครับทำให้เราอึดอัดทำให้เรา เบื่อหน่ายนะครับ แนะนำเลยนะครับกดเข้าไปนะครับห้าเก้าเก้านะครับก็มาเปิดดวงนะครับเพื่อแนะนำนะครับการเสริมดวงนะครับ ต่างๆนะครับเพื่อดูดวงนะครับกับอาจารย์นะครับ เลขปาฏิหาริย์ของคนเกิดราศีเมษได้แก่ เลขศูนย์นะครับและเลขสี่สิบห้านะครับ สองเลขนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ พิมพ์อวยพรตัวเองใต้โพสต์ได้เลยว่านะครับฉันพร้อมรวยนะครับคุณเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดเฮงเฮงปังปังทุกคนครับ